ผมเนี่ย ไปพบ ลุงป้อมมาแล้วรอบหนึ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ลุงป้อมก็ติดต่อผ่านคุณสามารถเจนชัยจิตวณิช ให้เชิญคุณพ่อผมท่านเฉลิมอยู่บำรุงและตัวผมไปทานข้าว คุณพ่อเฉลิมกับลุงป้อมพบปะพูดคุย ใช้เวลาเป็น2 ชั่วโมงนะฮะคุยกันออกรสชาตินะครับคุณพ่อกับลุงป้อมเนี่ยท่านรู้จักกันตั้งแต่ตอนคุณพ่อเป็นสารวัตรกองปราบ ลุงป้อมพันตรีพันโทเท่าที่ผมฟังวันนั้นนะ แต่รายละเอียดอื่นผมไม่รู้ท่านแอบกระซิบกระซาบคุยกันกระหนุงกระหนิง
ได้ฝากฝังคุณวันกับพลเอกประวิตรไหมคะ
อ๋อลุงป้อมท่านเมตตาท่านอ้าแขนรับผมคนแรก
หากมีอุบัติเหตุทางด้านของคุณเฉลิมเนี่ยมีโอกาสไหมครับที่คุณเฉลิมจะได้เข้ามาพรรคพลังประชารัฐเหมือนกัน
ผมตอบแทนคุณพ่อเลยครับ พรรคเพื่อไทยขับร้อยเอกเฉลิมเข้าพรรคพลังประชารัฐแน่นอน
ถ้าตามระเบียบแล้วในเรื่องของการขับนี่มันไม่สามารถทำได้ ตรงนี้จะกังวลไหมครับว่าจะ
ก็มันอยู่นี่ฮะมันผิดระเบียบหรือไม่อ่ะก็ยังผมยังบอกว่าผิดอ่ะ ทั้งผมไม่ได้เป็นสสแต่มีตำแหน่งทางการเมือง บอกว่าผมผิดอ่ะ ที่ไปเชียร์บิ๊กแจ๊สไปให้กำลังใจบิ๊กแจ๊ส คุณพ่อก็อยู่ พรรคเพื่อไทยก็รู้ ก็รออยู่ไม่เห็นเรียกคุณพ่อผมไป กล่าวว่าตักเตือน หรืออะไรสักอย่าง
มองว่ามีเหตุผลใดครับที่ทางพรรคเพื่อไทยถ้าบอกว่าถ้าสามารถขับได้แต่ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงไม่ขับ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิผมก็ไม่ทราบ
มีความจำเป็นใดไหมครับที่พรรคเพื่อไทยจะต้องรักษาคุณเฉลิมอยู่
อันนี้ผมไม่ทราบผมไม่รู้ ยืมคำลุงป้อมมาใช้